วันนี้ผมมาอยู่ที่สะพานอรุณอมรินทร์ที่นี่เรียกว่าปิ่นเกล้าครับ คุณผู้ชมจะได้ทราบถึงเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สองที่มีประวัติศาสตร์อยู่ทางด้านหลังผมนี้
แล้วบริเวณด้านหลังที่เห็นเป็นหลังคาสีน้ำตาลนั่นจะเป็นแต่เดิมจะเป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์ของทหารญี่ปุ่นในวันที่
อ๋อตรงนั้น
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถ้าบริเวณนี้จะตายประมาณร้อยกว่าคน
อุ้ย
กลางคืนเนี่ยทหารญี่ปุ่นมันนั่งร้องเพลงเคาะเท้าร้องเพลงอ่ะ
พอสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นไปหมดแล้วแต่ว่ายามค่ำคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนทหารญี่ปุ่นมาร้องรำทำเพลง
มาร้องรำเพลงโต
ปรบมือกระทืบเท้าอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับแม้กระทั่งถึงปัจจุบันก็เหมือนกัน
ปัจจุบันก็ได้ยิน
ยังก็ยังมีครับ
อุ้ย
เขาจะต้องทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือสถานีบางกอกน้อย โอ้ตายเยอะนะ สถานีรถไฟเนี่ยมันราบหมด
ตรงที่บริเวณที่เรายืนอยู่เนี้ยก็ยังมีศพอยู่ข้างใต้อยู่ครับ
ฮะ
มีมีศพอยู่ข้างใต้อยู่หมดเลย
ขณะที่ลูกระเบิดได้ถูกทิ้งลงมามีปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโบสถ์น้อยออกมายืนถือธงขาวกวัดแกว่งไม่ให้ลูกระเบิดเนี่ยลงแถวนี้ให้ไปตกที่อื่นมีบันทึกจริงๆครับ ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะครับได้เลขเด็ดมาแต่ว่าหาซื้อไม่ได้นี่ครับหมดปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะชอบเลขไหนพิมพ์ search เข้าไปเลยราคาเดียวกันหมดเลขจะดังแค่ไหนก็แล้วแต่อุดหนุนกับมังกรฟ้าปิ่นเกล้านะครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สะพานอรุณอมรินทร์นะที่นี่เรียกว่าปิ่นเกล้าครับใน อี พี นี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ทราบถึงเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สองที่มีประวัติศาสตร์อยู่ทางด้านหลังผมนี้แล้วก็อีกหนึ่งประวัติศาสตร์อีกหนึ่งตำนานนะฮะเกี่ยวกับหลวงพ่อโบสถ์น้อยที่อยู่ด้านหลังผมนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายหนึ่งกับอีกสองนาทีนะครับผมอยู่ที่ กลางสะพานอรุณอมรินทร์นัดบุคคลท่านหนึ่งเอาไว้ครับที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ในรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่แต่ก็ยังไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันครับว่าพี่คนที่เรามาเจอเนี่ยเขาเป็นใครหรือว่าอะไรยังไงและรู้สึกตื่นเต้นครับในการที่จะมารับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยเรา ซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเขาเรียกกันว่าสงครามมหาเอเชียบูรพานั่นเองแล้วที่แห่งนี้ครับแถวโรงพยาบาลศิริราชยังคงหลงเหลือร่องรอยของสงครามไว้อยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
พี่โจ้ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่โจ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
พี่โจ้ที่ผมนัดกันไว้นะครับพี่โจ้สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
ครับขอเป่านกหวีดเอาฤกษ์เอาชัยนิดนึง
ได้พี่โจ้ อันนี้คือนกหวีดอะไรพี่
นกหวีดสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
พี่โจ้มีประวัติความสืบเนื่องอะไรกับสงครามโลกครั้งที่สองครับพี่
ก็สมัยคุณพ่อนี่จะเป็นล่ามในสมัยสงครามเอเชียมหาบุรพา
อ๋อคุณพ่อพี่โจ้เป็นล่ามท้องถิ่น
ครับ
เนี่ยแล้วก็ เรื่องราวที่พี่โจ้ทราบมาก็คือได้ฟังจากปากคุณพ่อเองเลย
จากปากคุณพ่อและคนที่มีอยู่ช่วงชีวิตในสมัยตอนนั้นหลายๆคนซึ่งใช้เวลาเราเก็บข้อมูลประมาณ สิบถึงสิบห้าปี
โอ้โห และคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้เรามีหนังสือที่พี่โจ้รวบรวมประวัติและล่ามในยุคนั้นรวมเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ
เล่มนี้ครับ
นี่ฮะในนี้จะมีจดบันทึกไว้หมดเลยตั้งแต่สงครามโลกเริ่มขึ้นยังไงแล้วก็เกิดอะไรขึ้นณบริเวณนี้แต่ทีนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยรายละเอียดกันทีนี้ผมอยากทราบว่าพี่โจ้นัดผมมาตรงนี้เพื่อจะให้ดูอะไรอะครับ
ครับ ณบริเวณนี้ ก็จะให้ดูที่ว่าแนวที่แนวเกาะรัตนโกสินทร์ฝั่งตะวันตกซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งมันมีความสมบูรณ์เป็นแม่น้ำสองสายที่บรรจบกันบริเวณที่ท่านเห็นอยู่ในด้านขวามือจะเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตรงไหนครับ
ตรงศาลาท่าน้ำนะครับ
อ๋อศาลาท่าน้ำนั่นเหรอครับโอ้ย
ครับที่แล้วบริเวณด้านหลังที่เห็นเป็นหลังคาสีน้ำตาลนั่นจะเป็น
อ่าตรงนั้นตรงที่มีต้นไม้ใช่ไหมพี่โจ
ครับครับ
อ่าฮะ
จะเป็นโกดังโบราณแต่เดิมจะเป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์วัสดุภัณฑ์ถังน้ำมันปืนเสื้อผ้าของทหารญี่ปุ่นถ้าบริเวณนี้จะตายประมาณร้อยกว่าคนในวันที่
อ๋อ ครับ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ
โอ้ย
ในตอนกลางคืนเนี่ยทหารญี่ปุ่นมันนั่งร้องเพลงเคาะเท้าร้องเพลงอ่ะ
หมายความว่าพอสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเสร็จสิ้นไปหมดแล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาอยู่แถวนั้นแต่ว่ายามค่ำคืนเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนทหารญี่ปุ่นมาร้องรำทำเพลง
ครับ มาร้องรำทำเพลงโต
ปรบมือกระทืบเท้าอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยทหารญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่ช่วงสงครามนั้นเขาจะไปฟังเพลงกันที่โลลิต้ามูแหลงรูทที่ถนนลาดดำเนินครับมีมีอยู่ครับแม้กระทั่งถึงปัจจุบันก็เหมือนกัน
หรอ อ่าฮะ ปัจจุบันก็ได้ยิน
ยังก็ยังมีครับ
อุ้ย ถ้างั้นผมอยากรู้เส้นไทยแบบสงครามโลกแล้วพาผมไปดูหน่อยครับ
ได้ครับได้โอเคครับ
เชิญครับ
ครับ
นี่
อ่า
นะย้ายจากข้างบนมาข้างล่าง
อ่าครับ
รู้สึกเย็นขึ้นนิดนึงจุดนี้เคยมีตำนานเคยมีประวัติเหรอครับพี่โจ
มีครับมีประวัติที่มากมายเลยแถวเนี้ยช่วงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองสี่แปดเจ็ด เนี่ยระเบิดที่มันลงที่บ้านบุหนักที่สุดเลยประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก ลูกอ่ะ
บ้านปู่อยู่ไหน
ซ้ายมือของทางเราครับหลังลงรถจักรไปอ่ะ
อ๋อนี่เหรอลง
ครับ
ห้าถึงหก ลูก
ครับมาถึงนั่งพอโดนครับตรงที่บริเวณที่เรายืนอยู่เนี้ยก็ยังมีศพอยู่ข้างใต้อยู่ครับ
ตรงนี้ก็โดนสิ ฮะ
มีมีศพอยู่ข้างใต้อยู่หมดเลย
หมายความว่าตรงรางรถไฟตรงนี้หรือว่าตรงบริเวณที่เรายืนอยู่นี้มีโครงกระดูกของทหารญี่ปุ่น
ที่ยืนเนี่ย คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
หรือว่าคนไทยด้วยซ้ำไป
ครับครับ
อุ้ย
น่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นซะส่วนมาก
คือเรื่องนี้มันไปตรงกับลิงก์ที่ผมเคยไปสัมภาษณ์ที่กาญจนบุรีคุณบุญผ่อง
ครับครับ
นะฮะซึ่งเป็นวีรบุรุษสงครามโดยไม่ใช้อาวุธเลยคือวันนั้นเนี่ยตัดภาพไปตรงนั้นนะฮะมีเชลยสงครามอยู่นั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังล้อมบ้านของคุณบุญผ่องอยู่
อ๋อครับ
แต่ว่าทางนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยโดนลูกระเบิดลงทางนี้
ครับซึ่งประกอบชั้นทหารญี่ปุ่นจะเป็นกองพันทหารม้ารถไฟที่สามขึ้นตรงต่อกองทัพบุรพาที่สี่มีความรับผิดชอบต่อบางกอกน้อยถึงหนองประดุกกาญจนบุรี
ครับ โอ้
ทำทางรถไฟอะครับเพราะต้องขนยุทโธปกรณ์ครับครับ
ยุทโธปกรณ์อืมแล้วก็เห็นพี่โจ้บอกว่าตรงนี้มีหลุมเหรอฮะหลุมหลบภัย
มา หลุมหลบภัยสมัย
เดี๋ยวนะผมผมขออนุญาตขยายหลุมหลบภัยนิดนึงหลุมหลบภัยเนี่ยมันกว้างมันใหญ่มันลึกขนาดไหนกว้างไหม
กว้างมากกว้างกว้างมากครับใช่ครับ
กว้างมากเลย แต่ว่าทุกวันนี้โดนกลบไปแล้วอยู่ตรงไหนพี่
โดนกบไปแล้ว อยู่ตรงข้างหลวงพ่อบุญน้อยครับแต่ก่อนจะมีต้นโพแล้วก็เป็นผ้าโบราณอยู่
อ๋อ ครับในหลุมหลบภัยเนี่ยนะฮะสามารถจุคนได้กี่คน
ห้าสิบคนได้
ห้าถึงสิบคนก็ก็ก็ไม่เยอะนะ
ครับ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าชาวบ้านที่เขาจะหลบลูกระเบิดเนี่ยเขาจะขุดหลุมในบ้านตัวเองหรือไม่ก็หนีไปทางวัดชีปะขาววัดดุสิต
อ๋อ ครับคือเขาจะมีสัญญาณ
ครับสัญญาณ
ในการที่จะหลบลงหลุมหลบภัยก็ต่อเมื่อรถไฟมาใช่
เพลงอะไร
ไม่คือคุณสั่งมาเนี่ย
สั่งมา
กาแฟที่
บรมคอฟฟี่
ตามมาหลอกหลอนถึงนี่เลยเหรอ
มันอยู่ใกล้ๆไง
โอ้ยใกล้
อ่าใครอยู่แถวปิ่นเกล้า
อ่า
อรุณ
สามารถสั่งได้ในไหนครับ
โรบินฮูดกับไลแมน
ส่งถึงที่ฟรีถึงบ้าน
ไม่มี
ไม่ฟรี
แล้วแต่ระยะทาง
ระยะทาง
อ่า
รถไฟมาพอดีเลย พี่โจ้เมื่อกี้ค้างเอาไว้ว่าในการที่เราจะทราบได้ยังไงว่าเอ้ยเราควรจะลงหลุมหลบภัยแล้วนะเขาจะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมครับ
ผู้ประกาศข่าวของกรมโฆษณาการที่เขาจะไปเป็นคนประกาศข่าว
ครับ
แล้วก็ช่วงเช้าฝ่ายสัมพันธมิตรจะแจ้งมาว่าจะเอาระเบิดมาลงเนี่ยตอนกลางวันหรือกลางคืนถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเขาจะใช้เพลงพระพุทธคุณกับเพลงค่ำแล้วในฤดูหนาว
พอย่างเข้าเขตหน้าหนาว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำ
ส่วนตอนคืนก็จะเพลงดำเนินทรายแต่เปิดตอนกลางวันนะครับแสงจันทร์นวลผ่อง
อ่าฮะ ครับ ครับ
แสงจันทร์นวลผ่อง เมื่ออยู่กับคู่ประคองเธอกอดตระกองให้มองจันทร์
อ๋อเปิดเพลงเพื่อเป็นสัญญาณโอ้โค้ดลับของเขาก็คือการเปิดเพลงนั่นเอง
เปิดเพลงให้เป็นสัญญาณครับ เปิดเพลง
ก็ต้องดูให้ดีว่าเฮ้ยเพลงนี้เปิดแล้วระเบิดจะลงกลางวันหรือเปล่าหรือว่าจะลงกลางคืน
ครับ
ก็จะเตรียมตัวหาที่หลบภัยกันแล้ว
หลบภัยกัน
หรือว่าไปตามวัดต่างๆที่อยู่ละแวกนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันนั้นนะประมาณเจ็ดสิบกว่าปีผมไปหาข้อมูลมา
ครับ
ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีก่อนนี่นะฮะทุกบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะมีวิทยุก็ได้ต้องไปทำเรื่องขอก่อนนะ
ขออนุญาต
ขอจากทางรัฐก่อน
ครับ
ถึงจะได้มีวิทยุมาใช้เมื่อสมัยก่อนเขาน่าจะฟังเหมือนเสียงตามสายมั้งเนอะพี่โจ้เนอะ
ถ้าเขารู้ว่าเครื่องบินจะมาเนี่ยกรมอู่ทหารเรือเขาจะเปิดหวอเป็นเสียงยาวๆว่าระเบิดจะมาทิ้งแล้ว
อ๋อจะเบิดจะลง คือตรงนี้ก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกคนแถวนี้จดจำแล้วก็จารึกเอาไว้
ครับ
นะหลายคนอาจจะไม่ทราบเพราะว่าตรงนี้อยู่โอ้ยในกรุงเทพด้วยซ้ำไป
ครับมาเป็นอย่างนั้น
นะนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆนะได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ที่ขออนุญาตนิดนึงก็คือหลวงพ่อโบสถ์น้อยอ่ะในประวัติความเป็นมาก็คือตอนที่ระเบิดลงอ่ะจะมีคนเห็นว่าท่านมายืนโบกธงปัดระเบิดเดี๋ยวจะพาไปดูครับตรงนู้นเหรอ
โอเค เชิญครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในวัดอมรินทร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปไหว้หลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยมาเจอกับคุณแม่ท่านนี้คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ่มค่ะ
แม่ตุ่ม
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบสี่ค่ะ
ขายตรงนี้มานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปีสองเจ็ด
ปัจจุบันนี้ก็ประมาณสามสิบเจ็ดปี
ค่ะ
ที่มาอยู่ตรงนี้เหรอแม่
ค่ะ
ทีนี้แม่ที่ผมมาที่วัดเนี้ยนะฮะมาไหว้หลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยซึ่งเขามีเรื่องราวประวัติที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแม่ตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่
เปิดแปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่งก็ประมาณหกขวบ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยมีสงครามโลกครั้งที่สองแม่รู้ไหม
รู้ค่ะ หวอขึ้นนะคะ
คือถ้าหวอขึ้นเนี่ยสัมพันธมิตรจะมาทิ้งระเบิด
ค่ะ
แม่เห็นเครื่องบินของสัมพันธมิตรไหม
เห็นข้างบนบนฟ้า
เยอะไหมเยอะไหม
ก็เห็นหลายลำอะค่ะ ทิ้งระเบิดตูมแล้วก็วิ่งกัน
หรอ
กลัวกันแล้ว
ดังมากไหมระเบิดเนี่ยแม่
ดังมากค่ะบ้าน
แล้วแม่ทำยังไงอ่ะ
ตอนหัวค่ำยังไม่ทันนอนก็จุดตะเกียงเอาไว้อย่างเงี้ย
จุดตะเกียง
พอเสียงหวอขึ้นมาก็รีบดับแล้วไปลงหลุมค่ะ
ดับเพื่ออะไรเพื่อจะได้เขา
ดับเขาไม่ เขาไม่ให้เห็น ไม่ให้แสงไฟค่ะ
อ๋อ อ๋อซึ่งถ้าเขาเห็นไฟเขาทิ้งระเบิดลงมาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ เขาทิ้งระเบิดค่ะ
เราก็ดับตะเกียงแล้วก็วิ่งไปลงหลุมหลบภัย
ค่ะดับตะเกียง ค่ะ
ที่บ้านแม่มีหลุมหลบภัยด้วย
มีค่ะ
อยู่เวลาประมาณนานไหมแม่
ก็อยู่สักพักพอเครื่องบินไปแล้วเสียงหวอขึ้นก็ลุกขึ้นมาได้ค่ะ
ใช้ใช้เวลาถึงชั่วโมงไหม
ไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึง
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้อยู่มาประมาณสามสิบเจ็ดปีแล้วมาขายดอกมงดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเพื่อไปไหว้สักการะหลวงพ่อโบสถ์น้อยความปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนี่ยส่วนใหญ่คนมาขอเรื่องอะไรครับ
ขอขายที่ดิน ขอโชคลาภ คนเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรก็มาขอ
เหรอ
ให้ช่วย
เหรอ
ค่ะ ก่อนหวยออกอะ
อ่ะ
มาขอกันเยอะค่ะ
เหรอหลวงพ่อชอบอะไรชอบให้บนอะไร
เช้า ก็มีไข่ต้มหัวหมูเป็ดไก่และผลไม้
ครับ อืม
ละครลำค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
นะตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในโบสถ์นะซึ่งเป็นโบสถ์ดั้งเดิมนะครับพี่โจ้ครับก็คือหลวงพ่อโบสถ์น้อยก็คือโบสถ์หลังนี้นั่นเอง
ครับ ครับโบสถ์ดั้งเดิม ใช่ครับ
และเนี่ยในนี้เป็นโบสถ์ซึ่งไม่ใหญ่มาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีพระประธานนั่นก็คือหลวงพ่อโบสถ์น้อยนั่นเองตามที่พี่โจ้ได้บอกเอาไว้
หลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ ใช่ครับ
นะฮะเห็นพี่โจ้บอกว่าองค์นี้ เป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ครอบองค์จริงไว้
ก็ตามที่เห็นแล้วก็ผู้ใหญ่เขาเล่าสู่กันฟังอะครับก็อาจจะเป็นข้างในอาจจะเป็นองค์พระที่ประมาณเก้านิ้วครับอยู่ข้างใน
ครับ อ๋อ
เพราะว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่กลางอยุธยาประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห คือถ้าย้อนกลับไปคือตามคำบอกเล่าแล้วกันนะตามคำบอกเล่าเขาบอกว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยองค์จริงเนี่ยประมาณเก้านิ้วก็ประมาณนี้เนาะ
ครับตามคำบอกเล่า ครับ
นะฮะแล้วก็มีอายุกว่าสามร้อยกว่าปี
ครับ
หูแล้วก็มาสร้างองค์นี้ครอบเอาไว้ประวัติความเป็นมาเนี่ยตามที่พี่โจ้เคยได้ยินเนี่ยหลวงพ่อโบสถ์น้อยท่านแสดงอภินิหารหรือว่าอะไรยังไงครับพี่โจ้
ครับ ก็ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ระเบิดมาทิ้งที่ บางกอกน้อยเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยจากคำที่บอกเล่าของผู้ใหญ่เนี่ยหลวงพ่อท่านออกมายืนโบกธงบัตรระเบิดไปให้ระเบิดไปลงฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวนะ พี่โจบอกว่าหลวงพ่อยืนโบกธง
ครับ
หลวงพ่อเป็นพระประธานนะครับ
ครับพระประธาน
แล้วคือคนแถวนี้เห็น
ใช่ เห็นครับชาวบ้านก็เห็นกัน
อุ้ย เห็นว่ายังไงครับ
เห็นว่าท่านมายืนโบกธงให้ปัดระเบิดไปลงที่อื่นนะครับเพื่อจะให้คนแถวนี้เสียชีวิตน้อยลงตอนนี้
โอเคถ้านั้นตามความเชื่อที่ถูกเล่าขานกันต่อมาว่าถ้าวันนั้น ไม่เห็นอภินิหารของหลวงพ่อโบสถ์น้อยในการเหมือนกับปัดเป่าให้ให้ให้ลูกระเบิดไปลงที่อื่นเนี่ย
ครับ
คนอาจจะเสียชีวิตมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
มากมากกว่านี้ครับ
หรอ
ใช่ครับเพราะว่าคนแถวนี้จะอยู่กันเยอะแล้วก็ตรงนี้มันใกล้เป็นแคมป์ของทหารญี่ปุ่นชื่อโตอิริ
อ๋อ
นะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าค่ายบางกอกน้อย
พี่โจบอกผมบนสะพานบอกว่าพี่โจได้รวบรวมเรื่องราวจากล่ามเมื่อสมัยก่อนสมัยสงครามโลกเนี่ยจากภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรก็ตามแต่หลายคนด้วยกันถูกแปลลงมาในนั้นเนี่ยมีบันทึกไว้ไหมฮะว่า
ครับ ครับ
มีชาวบ้านที่ย่านบางกอกน้อยเนี่ยเห็นหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยออกไปยืนปัดลูกกระสุนออกไปยืนปัดลูกระเบิดให้ไปที่อื่นมีไหมฮะ
ครับมีมีครับมีครับมีครับ
มีเลยครับ อันนี้คือสมุดที่พี่โจรวบรวมเอาไว้พี่โจเปิดหน้านั้นให้หน่อยสิที่เขามีบันทึกเอาไว้อะมีไหมครับพี่โจครับ
ที่ ใช่บันทึกไว้ ครับ มีครับมีครับมีครับมีคอลัมน์นี้ครับแม่นี่ครับ
ตรงไหนครับ บรรทัดนี้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเขาบันทึกเอาไว้อันนี้แปลมาจากล่ามนะเขาบอกว่าตอนปลายสงครามเอเชียมหาบูรพาก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรได้บินมาเป็นฝูงและเคยทิ้งระเบิดที่บริเวณหมู่บ้านบุครั้งหนึ่งแล้วเมื่อมาถึงบริเวณหน้าหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยขณะที่ลูกระเบิดได้ถูกทิ้งลงมา มีปรากฏการณ์ครับปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโบสถ์น้อยได้แสดงให้เห็นพระองค์ท่านออกมายืนถือธงขาวกวัดแกว่งไม่ให้ลูกระเบิดเนี่ยลงแถวนี้นะครับลูกระเบิดถูกทิ้งลงมาเป็นจำนวนมากให้ไปตกที่อื่นลูกระเบิดเลยข้ามไปตกอีกฟากฝั่งหนึ่งของคลองบางกอกน้อยบริเวณที่ชาวบ้านเรียกกันว่าฝั่งแขกลูกระเบิดเลยไปตกที่ส่วนของคุณยายหลินเหล่าละดาทำให้ผู้คนที่ฝั่งนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากมีบันทึกจริงๆครับเห็นหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยออกมายืนถือธงสีขาวเพื่อปัดลูกระเบิดให้ไปตกที่อื่น เรื่องเล่าขานของหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับเชื่อว่าคนแถวนี้ให้ความเคารพนับถือท่านมากๆ
พระพุทธรูปเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยก็ตอนนั้นก็เสียนหักไปทีนึงแล้วก็หลังจากที่เสียนหักไปแล้วก็เอาลงเรือแจวไปไปเก็บไว้ที่วัดอรุณก่อนหักมาแล้ว
หักด้วยสาเหตุอะไรครับ
ก็โดนระเบิดแรงสั่นสะเทือนนะครับมันก็
ผมไปอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าวันที่เศียรหลวงพ่อหักลงมาคนแถวนี้เขาเชื่อกันว่าเหมือนหลวงพ่อเนี่ยมารับแทนชาวบ้านแถวนี้
อาจจะมีบางส่วนนะครับเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ นำมาต่อใหม่แล้วก็ทำจัดพิธีเฉลิมฉลอง
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมาโอ้โหประมาณเกือบแปดสิบปีได้แล้วมั้ง
แปดสิบปี
พี่โจ้อยู่ทันตอนสงครามโลกครั้งที่สองไหมครับ
ไม่ไม่ทันครับที่เกิดประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าปัจจุบันก็อายุเจ็ดสิบปีแล้ว
อ๋ออยากรู้ว่ามีใครที่พี่โจ้รู้จักที่เกิดทันไหมครับ
ที่พอจำได้ก็คือท่านศาสตราจารย์อาจารย์สัญใจแสงวิเชียรนะครับ
ท่านยังมีชีวิตอยู่
นายแพทย์ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ทันช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วย
ครับ เป็นเด็กอยู่ตอนนั้นนะเลยตามทางรถไฟ
พี่โจ้พอจะมีเบอร์ไหมครับ
ก็มีครับ
ผมขออนุญาตขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวจะลองโทรไปหาผมขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันเนอะคุณหมอสัญใจ
ครับ
นะครับว่าท่านจะรับหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวทีมงานลองติดต่อดูแล้วก็วันนี้เหมือนเช่นเคยครับทางรายการของเราเนี่ยเช่าวัตถุมงคลจากหลวงพ่อโบสถ์น้อยมาสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะครับไม่สามารถมาที่นี่ได้เหรียญนี้ครับเหรียญเสมารุ่นแรกครับออกทางวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยเลยเรามีจำนวนจำกัดแค่สิบสามเหรียญเท่านั้นเองหมดแล้วหมดเลยทางวัดไม่มีแล้วนะครับเรานำมาจำหน่ายให้เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สิบสาม ท่านแรกที่เป็นผู้โชคดีได้รับไปส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ทัน สิบสาม เหรียญนี้นี่ครับผมมีนี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่นสี่สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับสวยงามมากนะครับใครที่อยากจะจับจองผมต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับเรานำมาจำหน่ายเหรียญละหกร้อยเก้าสิบ บาทหมดแล้วหมดเลยเช่นกันนะครับติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับพิมพ์แอดนำหน้าก่อนนะแล้วก็ณัฐผีครับ เอ็น ยู ที พี เอช อี อี ณัฐผีนั่นเองหรือว่าทาง inbox ของแฟนเพจรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ก็ได้ครับ อาจารย์หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าต้องบอกว่าขอโทษนะครับที่โทรมารบกวนเวลาครับอาจารย์ครับ
ครับ
นะครับโทรมาจากรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับวันนี้คือเรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับแล้วก็ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับอาจารย์
ครับ ฮะ
ครับจะขอความกรุณาเมตตาจากอาจารย์ช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ผมเกิดสองสี่แปดสองนะ
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองที่มาถึงประเทศไทยตั้งแต่ญี่ปุ่นขึ้นแปดธันวาคมสองสี่แปดสี่แล้วก็เลิกเอาสิบหกสิงหาคมสองสี่แปดแปด
ครับอ่าฮะ
ในช่วงสองสี่แปดเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยญี่ปุ่นเริ่มมันฝ่ายเสียเปรียบเริ่มถอยทัพเพราะฉะนั้นแนวรบมันก็ค่อยๆใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
อือหือ
ทางสัมพันธมิตรก็ส่งเครื่องบินเข้ามาทดลองมาทิ้งระเบิดเพื่อจะเตรียมไปโจมตีเกาะใหญ่ของญี่ปุ่น
ครับ
ส่วนไอ้เครื่องที่เล็กลงมาหน่อยคือ บี ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับ ก็จะมาทิ้งประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่
อืม
ตอนนี้วัตถุประสงค์ของเขาก็คือทำลายบริเวณที่เรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
อืม
เส้นทางคมนาคมแล้วก็ที่ที่ทหารอยู่กรมทหารต่างๆกองทัพญี่ปุ่นไปตั้งค่ายอยู่ตรงที่เราเนี่ยที่คุณไปดูเนี่ยเขาจะต้องทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือสถานีบางกอกน้อย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
โรงเรือนสำหรับพักทัพหมายความทหารมาพักที่นี่แล้วก็ขึ้นรถไฟไป
อ๋อ คือหมายความว่าตัดกำลังสายหลักไปถูกไหมครับอาจารย์หมอ
ทางรถไฟ ใช่ครับตอนนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีสองแห่งคือสะพานพระรามที่หกกับสะพานพระพุทธยอดฟ้า
ครับ ครับ ครับอาจารย์หมอครับผมขออนุญาตสอบถามงี้ครับในวันนั้นนะครับที่ฝ่ายสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิดครับชาวบ้านแถวๆย่านบางกอกน้อยเนี่ยเขาเป็นยังไงกันมั่งครับ
โอ้ตายเยอะนะสถานีรถไฟเนี่ยมันราบหมดนะครับ
โอ้โห
ตอนนั้นสถานีรถไฟบางกอกน้อยใหญ่กว่าเดี๋ยวนี้เยอะเต็มที่ของปิยมหาราชการุณนั่นแหละครับเวลาที่เรือบินทิ้งระเบิดเข้ามาเนี่ยเราจะต้องทำหลุมหลบภัยไว้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสะเก็ดระเบิดมันมาเราคงรอด
อ
แต่ถ้ามันลืงตรงๆเราก็คงตายนะครับ
ม อ๋อนั่นแสดงว่าหมายความว่าบ้านอาจารย์หมอเนี่ยก็ขุดเหมือนหลุมหลบภัยไว้เหมือนกัน
นั่นแหละครับหลุมหลบภัยชาวบ้านหา
ก็กันไว้เหมือนกันถูกไหมครับ ผมน่าจะขอความกรุณาอาจารย์หมอเท่านี้ขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆครับที่ให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะนี่อ่าโอเค นะนั่นก็คือเรื่องราวที่ได้ฟังจากปากของอาจารย์หมอ
ครับ
นะครับนะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันถูกบันทึกจากรุ่นสู่รุ่นมาซึ่งถามว่าพวกเราทันในยุคนั้นไหมไม่ทันแน่นอนครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้บทเรียนจากสงครามโลกก็คือ สงครามไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเนี่ยมันทำให้มีแต่ยิ่งเสียลงแย่ลงแย่ลงเนี่ยเรื่องราวตอนนั้นจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปได้เราคงเราคงไม่อยากย้อนกลับไปกลับไปเจอกับสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เราอยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างสันติผมว่าเป็นอะไรที่
ครับ
happy สุดๆแล้วดีที่สุดแล้ว
ครับ
นะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้ด้วยที่มาให้ความรู้กับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับผมพาผู้ชมมารู้จักกับหลวงพ่อโบสถ์น้อยที่บางกอกน้อยแห่งนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด
ครับขอบคุณครับ ครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมและพี่โจ้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าใน อี พี นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ